หลวงพี่เคยอ่านอ่านธรรมบทเรื่องหนึ่งนะหลวงพี่ประทับใจเศรษฐี เศรษฐีนะเขาเป็นเศรษฐีแหละ และเศรษฐีเนี่ยเขาจะมีธรรมเนียมอย่างหนึ่งคือเช้ามาปุ๊บเนี่ยจะต้องไปเข้าเฝ้าพระราชาในสมัยก่อนนะ จะต้องไปเข้าเฝ้าพระราชาก็จะเดินไปเนี่ยทำทางเนี่ยเดินไปทุกวันทุกวันแล้ววันนั้นนะวันหนึ่ง ก็เห็นไอ้ขี้เมาคนหนึ่งนะมานอนนะเห็นลุงอ่ะลุงนอนตอนแรกหลวงพี่นึกว่าขี้เมาที่ไหนได้เป็นคนขับรถขยะนะมานอนก็จะไอ้ขี้เมานี่ก็จะมานอนนอนเสร็จปุ๊บก็จะนอนคุมโปงรู้จักคนคุมโปงไหมอ่าก็จะนอนเอาผ้าคลุมหัวปุ๊บแล้วตีนหนึ่งก็โผล่เท้าโผล่พูดไม่เพราะพูดตีน
อืม
ก็เท้ามันก็จะโผล่มาเห็นปุ๊บเออเศรษฐีเห็นก็ลำพึงเออ ไอ้คนนี้นี่น่าสงสัยก็จะคือเมาหัวลาน้ำเสร็จแล้วก็คงมานอนคุมนอนคุมเท้าอยู่อย่างนี้อันนั้นมันนอนมันไม่ได้หลับไง มาเห็นใครวะพูดถึงนินทาว่ากูเหรอ
อืม
หาว่าเศรษฐีว่าร้ายมันที่จริงเออจริงคนเศรษฐีก็เห็นแล้วก็ปลงเศรษฐีก็เสร็จปุ๊บก็อุทานเสร็จแล้วก็เดินไปไอ้ขี้เมาคนนั้นนะเห็นเฮ้ยมันว่ากูเหรอวะเออ
อืม
ใช้อุทานอย่างนี้เลยมันว่าเราได้ยังไง เราก็กินแล้วนี่ไม่ได้ไปเบียดเบียนอะไรเลยก็ตามดูไปจนกระทั่งรู้ว่าเออเนี่ยเศรษฐีคนเนี้ย มาว่าเรา
อืม
อย่างนั้นอะไรที่มันเป็นของเศรษฐีเนี่ยเราจะไปทำลายมันให้หมดเลยเออ แล้วทีนี้มันเริ่มทำยังไงรู้ไหม เริ่มจากไป ตัดขาวัวนะวัวเศรษฐีทั้งข้อไปเลาะขาเลาะเลาะเลาะมาเอาวัวตายอันนี้เลยเริ่มครั้งแรกเลยทีนี้เสร็จปุ๊บอ่ะเศรษฐีก็ไม่เป็นไรก็ปลงเอาไม่เป็นไรงั้นก็
อืม
ก็เอาหัวสีให้ไปทีนี้เศรษฐีก็ไปสร้าง สร้างพระคันธกุฎีสร้างกุฏินะสร้างกุฏิถวายวัดถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไอ้โจรนี่อีกรู้เห็นอีกว่าเออนี่นะมันเป็นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ทำยังไงรู้ไหมเผา
อ๋อ
เอาไปเผาทิ้งอีกเศรษฐีเป็นยังไงทีนี้เสียดายไหม
อืม
อืมเศรษฐีเห็นโอ้ไม่เป็นไรดีสงสัยมันคงจะเก่าไปแล้วแหละ
อืม
อืมงั้นเดี๋ยวเราสร้างใหม่เออสร้างใหม่ สร้างใหม่ปุ๊บสร้างเสร็จปุ๊บไอ้นี่ไปเผาอีกจนกระทั่งครบเจ็ดครั้งอ่ะ
อืม
เจ็ดครั้งนะจนสุดท้ายปุ๊บเออกรรมมันตามสนองปุ๊บไอ้นั่นก็ ตายไปแต่เศรษฐียังปลื้มในบุญอยู่ว่าเออเนี่ยอันนี้มันเผาใช่ไหมเราก็สร้างมันเผาเราก็สร้างเป็นบุญของเราที่ได้สร้างตลอดเลยได้ถวายพระพุทธเจ้าเออมันทำให้เห็นอย่างหนึ่งว่า มันพี่ก็เลยเออคนที่เขา ตั้งใจทำบุญมันเป็นอย่างนี้เอง
อืม
คิดว่าเออนี่นะมันเสียไปแล้วอย่างนี้โอ้อันนี้จานนี้มาถวายวัดนะ แล้วใครมาทำแตกเนี่ยมันลูกอุตส่าห์ซื้อมาถวายหามาก็อยากแทนที่จะโอ้ดีแล้วอันนี้มันแตกจะได้อันใหม่มาเอาเห็นไหมเนี่ยฉะนั้นเราต้องมาเรียนรู้ว่าเออเราจะคิดยังไงให้มันเป็นบุญ นะครับอันนั้นบุญมาโอ้ดีจังเลยเอาแตกแล้วใช่ไหมเออดีเดี๋ยวไปซื้อซื้อชุดใหม่มาเนี่ยเห็นออกใหม่มามันสวยด้วยอะไรด้วยเดี๋ยวจะได้มาอันนี้โอ้มันแตกแล้วทำไมไม่รู้จักระวังโอ้ด่าไปไม่ใช่อุทานอุทานไปซะคนทำนี่รู้สึกผิดไปเจ็ดชั่วโคตรเลยว่าเอ้ามันแตกแล้วจะทำยังไงนะเออเนี่ยฉะนั้นเวลาเราเออเห็นของเสียแล้วว่าเดินดูของเนี่ยว่าเอออันนี้มันชำรุดแล้วนะเออก็เออเนี่ยทีวีตัวนี้มันไม่ค่อยดีแล้วโอ้เดี๋ยวไปซื้อใหม่มาถวายดีกว่าอะไรเงี้ยไม่ใช่เห็นทีวีที่บ้านเก่าโอ้เนี่ยทีวีเก่าแล้วเดี๋ยวเอาของเก่าไปถวายวัดอย่างนี้ไม่น่าสรรเสริญเท่าไหร่เวลาเราทำบุญ <coughs> ทำบุญเราก็เนี่ยเอาบุญเนี่ย เราเปลี่ยนแปลงอย่างเก้าอี้เนี่ยเออเก้าอี้ที่มันนั่งรู้สึกว่ามันเริ่มเก่าแล้วนะเอออ๋อเดี๋ยวเราถวายเก้าอี้วัดดีกว่าเดี๋ยวเอาของเก่าออกไปอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยมันก็จะเป็นรู้จักว่ารู้จักแสวงหาบุญรู้จักสังเกตพอสังเกตแล้วก็ทำให้มันเกิดบุญเกิดกุศลนะครับมันก็เหมือนกันนะการที่เรามาสร้างวัดในปัจจุบันเนี้ยนะสิ่งที่เราอยู่เรามาปุ๊บเนี่ยเราก็เห็นพวกเออเนี่ยเราเพื่อต่อยอดพระศาสนาถ้ายังเป็นวัดที่ยังปักหลักไม่ได้มันก็เหมือนเป็นวัดเลื่อนลอยคนที่จะเข้ามาอยู่คนที่เข้ามาสั่งสมบุญคนที่จะเข้ามาพึ่งหวังพึ่งพิงวันหนึ่งข้างหน้าเขาเคยมาครั้งหนึ่งนะแต่วันนี้อีกสองปีข้างหน้าหายไป วันนั้นมันอาจจะเป็นช่วงที่ชีวิตเขามันวิกฤตสุดๆแล้วเขาหาไม่เจอเออแต่ว่าถ้าเราปักหลักได้ปุ๊บเออเขาคิดถึงตอนไหนเขารู้สึกเขาทุกข์ใจตอนไหนเขาได้ไป แล้วมันคลายใจได้อะไรได้ เขาก็ได้บุญแล้วสิ่งที่จะกล่าวตอบกลับเรากลับมาก็คือเราก็ได้บุญด้วยทุกๆครั้งที่คนเข้ามานี่แหละนี่คือบุญที่มันเกิดจากการที่เราสร้างสร้างถาวรวัตถุสร้างวัดนะครับฉะนั้นจงเก็บความปลื้มนี้ไว้นะครับทุกๆตารางฟุตเลย